เวลาเข้าสวนก็ทายากันยุงเอา ระวังมื่นนั่นละ
มื่นเด้อ
ตะไคร่น้ำ ระวังนะคะ น้องปอยก็ระวัง นี่มีแต่จะถ่ายรูปก็ต้องระวังไว้ เอ๊ะ
ต้องเอาหยังคัดออกนิดหน่อย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ถังน้ำก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือฐานที่วางแท้งหรือวางถังน้ำที่เราเคยทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาแล้ว หวังว่าจะวางได้ไหม สองอันได้อยู่เนาะ
เอาผ้าสางมาขึ้นนี่
เออ เอาใบไม้ออกก่อน ถ้าวางแล้วมันจะเอาออกยาก ความจริงแล้วให้เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ
ยับเลยเนาะ ขนาดจะของยับเนี่ย
นี่นะคะก็ เขาบอกว่าขอให้วางที่เรียบๆ ก็เรียบอยู่เนาะ เห็นไหม ถ้าเราไม่มองการไกล ถ้าเราไม่ไอ้นั่นนะก็ยากนะ มาเพิ่นสิบ่ลักหนีมาก่อนเฮาสิ
โอ้ มันมีแบบสิมาฮอด
ไปแม่เฒ่าเจ้า ไปแม่ ไปพาเพิ่นมาแม่เจ้า รู้จักอยู่
มันสับครับ มันเข้าแขนบ่ได้ มันบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา
โอ้ เก่งจังเลย โอ้ย อันนี้คือจาก Global House นะคะ บริษัทหรืออะไรเขาเรียก Global House มาส่งนะคะ ป้าก็ไม่มีตังค์เยอะ ป้าก็ได้ถังน้ำที่มันราคาที่ถูกที่สุดนะคะ แต่ขอให้มันเก็บน้ำได้ ขอให้เก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้นะคะ อะ มันลื่น ฮะ ผู้ใด อุ้ย บ่แตกติละทิม ฮะ มันบ่แตกติละปอย เขาบอกว่าให้พ่อวาง ว่าซั่น เขาว่าคันมันนั่น เอาให้เพิ่นเอาไปซะ นั่นเพิ่นมาแล้ว ปอย เซา เซา ให้เพิ่นเอาไปให้ซะ <laughs> ผู้นี้เพิ่นรถล้มนะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาพ่อกับลูกเอาไปผัดยาก <laughs> อันนี้ก็ โอ้ย ช่อดอกไม้ป้า <laughs> หักเลย ไม่เป็นไร หักไปแล้วนะคะ ช่อดอกไม้ที่อยู่ตรงทางเดิน ก็ป้าจะตามไปดู มันลื่นด้วยนะคะ ทางมันลื่นด้วย ตามไปลุ้น ไปดูว่าเพิ่นวางพอไหมสำหรับที่ที่เตรียมไว้ ป้าก็กะจะเอาประมาณนี้แหละ จำนวนของก้นถังประมาณนี้แหละนะคะ ที่ป้าจะไปเอานั้นก็คือสีขาว อยากจะได้สีขาว สีนวลๆ แต่ราคาเป็นหมื่นนะคะ นั้นหมื่นกว่านะคะ แต่ละถังเท่ากันเนี่ยนะ ความใหญ่เท่ากัน ความจุเท่ากันนี้ ถังพวกนั้นน่ะ ถังละหมื่นกว่า